ใส่สิ่งนี้ลงไปเวลาทอดปลา น้ำมันจะไม่กระเด็นปลาจะไม่ติดกระทะทอดง่ายมากๆ หลังจากลงคลิปนี้ไปก็มีหลายท่านสนใจ และก็สอบถามมาว่าถ้าเป็นปลานิลตัวใหญ่ๆแบบนี้ทอดจะเป็นไงบ้างติดกระทะไหมเดี๋ยววันนี้มาทดสอบกันครับพร้อมเมนูเด็ดมากๆครับปลานิลราดซอสพริกน้ำปลาอร่อยแน่ครับวันนี้ ก่อนอื่นก็มาทอดปลากันก่อนครับก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับแล้วก็ใส่สิ่งนี้ลงไปครับก็คือแป้งทอดกรอบนั่นเองครับผมใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายกับน้ำมันเข้ากันดีนะครับใส่แป้งทอดกรอบลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับผม พอแป้งละลายเข้ากับน้ำมันดีแล้วก็ใส่ปลาลงทอดได้เลยครับวันนี้ใช้เป็นปลานิลตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สังเกตดูนะครับพอเราใส่ปลาลงไปเนี่ยเราสามารถใช้ตะหลิวขยับตัวปลาได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราทอดแบบปกติไม่ใส่แป้งเนี่ย เราใส่ปลาลงไปเราจะไม่สามารถขยับปลาได้เลยนะครับปลาจะติดกระทะทันทีนะครับผมน้ำมันก็จะไม่กระเด็นด้วยครับ ถึงกระเด็นก็จะกระเด็นนิดเดียวไม่ถึงกับตัวเรานะครับผมทอดง่ายมากๆครับ พอด้านล่างของปลาเริ่มเหลืองครับเราก็กลับด้านได้เลยนะครับ เนี่ยครับ กลับง่ายมากๆเลยนะครับผมด้านล่างก็จะสวยงามไม่ติดกระทะเลยนะครับ พอเราทอดปลาเหลืองทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับผม เนี่ยครับปลาก็จะออกมาสวยงามนะครับเป็นสีเหลืองทองสวยเลยนะครับ พักเอาไว้ก่อนนะครับผม มีหลายท่านสงสัยและสอบถามมาว่าหลังจากที่เราใส่แป้งลงไปทอดเนี่ยน้ำมันที่เหลือเราจะกลับมาใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเราต้องรอให้แป้งตกตะกอนก่อนครับแล้วก็รินน้ำมันใสๆกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับผมเอาไว้ทอดปลาทอดไก่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำเมนูกับข้าวกันต่อเลยครับอันดับแรกให้ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิลิตรนะครับแล้วแต่ตัวปลาด้วยครับว่าตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปรี๊บลงไปประมาณหนึ่งช้อนเต็มๆครับใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับประมาณ สามถึงสี่ ช้อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับประมาณหนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างนะครับคนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่ผงนัวลงไปสักนิดนึงนะครับถ้าใครไม่ทานไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างแล้วก็ลองชิมดูสักนิดนึงนะครับว่ารสชาติเข้มข้นตามต้องการหรือยังนะครับชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานตามต้องการได้เลยนะครับ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็เคี่ยวต่ออีกสักหน่อยนะครับให้น้ำซอสเข้มข้นสักนิดนึงนะครับ จากนั้นก็เบาไฟลงนะครับเราจะใส่หอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้นะครับตามความชอบความถนัดได้เลยนะครับประมาณสักครึ่งหัวนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูสีเขียวสีแดงนะครับผมหั่นซอยให้เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ลงไปครับ จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปตามนะครับผมน้ำมะนาวเนี่ยก็ประมาณสักสามช้อนนะครับใครชอบเปรี้ยวมากเพิ่มเป็นสี่ช้อนก็ได้นะครับ เอาละครับแค่นี้เองครับจากนั้นเราก็จะนำไปราดบนตัวปลาทอดของเราได้เลยนะครับผม เนี่ยครับราดลงไปเลยครับบนปลานิลทอดของเรานะครับผมปรุงน้ำซอสเสร็จใหม่ๆร้อนๆเนี่ยก็จะน่าทานมากๆนะครับเพราะว่าเราปรุงร้อนๆแล้วก็มาราดเลยนะครับทานกับข้าวสวยนะครับหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับผมปลานิลทอดราดซอสพริกน้ำปลาถ้าใครชอบเมนูง่ายอร่อยด้วยก็นำไปทำทานได้นะครับผมส่วนวิธีทอดปลาลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผมรับรองว่าได้ผลจริงนะครับปลาทอดง่ายไม่ติดกระทะน้ำมันไม่กระเด็นนะครับเอาละครับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับหวังว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ